นี่เป็นท่าเรือเมืองบาเก็ตน,นะครับพระดาเดินเร็วมากเลยครับเ, <laughs> เดินตามไม่ทันเลยครับ เืองบอร์เกนเป็นเมืองที่มีความสําคัญเป็นเมืองท่าตั้งแต่อดีตมีอายุมากกว่า900ปีแล้ว่ากับป้าเลยอันนี้ปาดาปาดามากกว่าเบอร์เกนอีกครับปาดาปาดา2,000ปีแล้วครับเห็นไหมไอ้สองคนมันแซลนายกเป็นไงมั่งครับไอ้สุชาติเป็นไงมั่งครับสุชาติไหนเมื่อกี้อะที่นั่งนั่งเยอะเล่นเยอะกคกิน เอานายกเห็นมาทีไรก็เห็นนายกมาตรวจเยี่ยมประชาชนใช่ๆๆนี่รถเก่าเขามาโชว์ครับโอ้แต่นี่น้อยนะทุกครั้งนี้ยาวขึ้กขนการ่คอนเสรี่หนที่หน้าชอบเป็นสีปร์ลน่ะสวยมันไม่ออกมาชว์วันนี้